ที่มาสอบ IELTS เพราะเพื่อนชวนค่ะ เพราะว่าเพื่อนมาติวกับทางศูนย์ Lead ค่ะ แล้วคือเพื่อนผ่านแต่เพื่อนแบบภาษาอังกฤษเพื่อนก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วเห็นเพื่อนผ่านแล้วคะแนน overall 5แต่เพื่อนไปสอบมาเยอะมากเลย แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ผ่าน แล้วหนูก็แบบว่าไม่มีประสบการณ์เลย หนูสอบ TOEFL ได้แค่300กว่าๆเอง ไม่ถึง400ค่ะ แล้วพอได้มาเจอศูนย์ Lead หมั่นทำการบ้านเยอะๆ แล้วก็ทบทวนตัวเองค่ะ พี่ Lead คือแนะนำดีคือปลอบ จึงทำให้หนูแบบว่ารู้สึกว่าเออเราต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าขนาดพี่ Lead ยังไม่ทิ้งเลย <laughs> หนูก็เลยแบบพยายามสู้ แล้วก็พี่ Lead ก็ให้กำลังใจดีมาก พี่อาคือโทรมาแบบว่าตัวต่อตัวเลยขอเบอร์ แล้วก็วันที่ไปสอบคือลืมบัตรประชาชนด้วย และทางศูนย์ Lead ก็คือติดต่ออะไรให้หมดเลย ดีมากค่ะ มีคน support แล้วเหมือนเป็นแรงจูงใจให้หนูไปสอบแบบไม่ท้อเลย คือหนูว่าศูนย์ Lead เนี่ยราคาไม่แพงค่ะ 2,900 นี่คือถูกถูกมาก ถ้าไปเรียนที่อื่นก็น่าจะเป็นหมื่นแล้ว คือได้เรียนกับต่างชาติด้วย และได้เรียนทุกวันก็คือหมั่นเข้าเรียนทุกครั้ง ส่งการบ้านตลอด ยังไงก็ผ่านต่อให้ไม่มีความรู้หรืออะไรเลย ทาง Lead สามารถปรับพื้นฐานให้ได้ทุกคน การฝึกนะก็คือแบบฝึกตามที่ได้เรียนเลย แล้วเรามาฝึกทำบ่อยๆ อย่างเช่น part อ่านอาจารย์โอเขาก็จะสอนหา keyword ก่อน แล้วก็ไปหา synonym ก็คือเราหา พอเราหาเจอ เราก็ดูว่าในโจทย์นั้นต้องการคำนามหรือ adjective หรือ adverb แล้วก็เราสามารถก๊อปไปใส่ได้เลย ส่วนพี่อาก็จะสอน part ฟังได้เทคนิคดีมากค่ะ ก็คือแบบเราฟังคำไหน ถ้าเราไปสอบฟังคำไหน ขอให้ตอบทุกข้อ ได้ยินคำไหนเขียนคำนั้นค่ะ แล้วก็ part เขียนก็ฝึกเขียนบ่อยๆ ตามที่ครูกุ้งสอนเลยค่ะ ก็คือเขียนเขียนเยอะๆ หมั่นเขียนเยอะๆ หมั่นส่งการบ้าน พูดถึงแล้วก็ speak ก็คือได้คุยกับต่างชาติทุกวัน แล้วพอเราไปสอบจริงๆ ก็คือไม่ตื่นเต้น ก่อนสอบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง แต่พอเข้าห้องสอบไปก็คือแบบอาจารย์ทุกท่านบอกว่าต้องมีสติมีสมาธิในการทำข้อสอบ แล้วก็คือไม่มีเวลาแล้ววันสุดท้ายที่ต้องสอบ เพราะว่าหนูต้องยื่นคะแนนก่อนวันที่1มกราค่ะ แล้วหนูสอบอีกวันที่27 คือเราจะมามัวตื่นเต้นหรือไม่มีสมาธิไม่ได้ ก็คือจำที่พวกพี่สอนว่าต้องมีสติมีสมาธิก็คือเข้าไปก็นั่งสมาธิก่อนเลยก่อนที่จะสอบ แล้วพอเข้าห้องสอบปุ๊บก็ได้ยินอะไรก็คือได้มี part ฟังก่อนใช่ไหมคะได้ยินอะไรคือหนูเขียนไปในเศษกระดาษไว้ก่อนเขียนภาษาไทยแล้วเราก็มาพิมพ์ได้ยินอะไรก็คือเขียนเขียนเขียนไป แล้วสอบเสร็จแล้ว part เขียนก็คือโล่งพอโล่งมาแล้วคือเราก็ทิ้ง part ที่เราสอบตอนเช้าไปเลย แล้วพอเราก็มาสอบตอนบ่าย ตั้งสติมีสมาธิ พอเขาถามอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตอบตามที่ได้เรียนมา เราเอาวิชาที่เราได้เรียนมาเนี่ยไปใช้ให้ได้มากที่สุด เพราะมันเหลือครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทำได้ คือแนะนำให้มาติวกับศูนย์ Lead 1ถูก 2ได้เรียนกับต่างชาติ 3พี่หลีดไม่เคยทิ้งค่ะ ต่อให้แบบว่าเราท้อขนาดไหนพี่หลีดก็ไม่ทิ้ง ไม่เคยทิ้งเลยแล้วดีใจมากดูแล support ได้ดีมากค่ะ อยากให้น้องๆหลายๆคนที่กำลังแบบลังเลอยู่ หรือว่าไม่รู้จะไปสอบอะไร แนะนำ IELTS แล้วก็มาติวกับศูนย์ลีดคือได้จริงๆ ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าสอบ CU มาทั้งหมด 10 กว่าครั้งไม่ผ่านเลย แล้วก็ TOEFL 3 ครั้งไม่ผ่าน แล้วก็ TOEIC 2 ครั้งไม่ผ่านมาผ่าน IELTS เพราะว่าทางศูนย์ลีดช่วยเยอะมากค่ะ